ศจิกายน ระบุวันเลยไหมเธอ 11 พฤศจิกายนค่ะ น้ำในทุ่งนาก็จะระเหยเร็วนะคุณ หมอกแบบนี้ ธรรมชาติจัดสรรค่ะ ตามถนนแถบนี้ ทางเชื่อมหมู่บ้าน ทางลับแล พ่อแม่พี่น้องบ้านเราก็พากันเอาข้าวมาตาก ผ้าขะแยงสีฟ้าขายดีดี ขายเงินผ่อน เกี่ยวข้าวแล้วขายข้าวพุ้นเขาจั่งมาเอา มันจะมีรถเอาผ้าขะแยงสีฟ้ามาขายเลยเธอ ลงบัญชีไว้ ขายข้าวพุ้นเขาจั่งมาเอา ขายทุกปีจ้า เธอรู้ดีนะ อาจารย์เขาขี่รถผ่านก็ถามหมดแหละเธอ เพราะว่าฉันเป็นมิตรมิตรภาพ เธอไม่รู้หรอ เออ ถามไปทั่วแหละ มันต้องมาแจกซองข่าวฉันนะ <laughs> ฉันแจกซองผ้าป่าเธอว่าเธอเป็นมิตรมิตรภาพ ไม่ต้องเลย เออ เวลาครีเอเตอร์นะ เวลาทำคลิปแต่ละหมู่บ้านเนี้ย บ้านเหนือ บ้านใต้ บ้านกลาง บ้านตะวันออก ตะวันตกเนี้ย เจอใครเราก็มีปาก เราก็สวัสดีค่ะ กินข้าวแล้วบ่ เขาไม่ยิ้มแย้มใส่ก็ช่างหัวมันจ้า เราก็ยิ้มของเราไปเธอ เพราะเราเป็นมิตรมิตรภาพ เจอผู้คนยิ้มแย้มแจ่มใส ครีเอเตอร์หน้าด้านหน้าเมินเนี่ย เป็นเหมือนกันหรือเปล่าล่ะ เฟซบุ๊กเขาชอบคนพูดนะเธอ เธอจะไปทำคลิปกึกหรอ ใครทำคลิปกึกได้คลิปละหลายๆ เซนต์บ้าง หลายๆ ดอลบ้าง น้อยค่ะ นอกจากฟลุกค่ะ ก่อนที่จะมาเป็นครีเอเตอร์ มันต้องยืนยันตัวตนด้วยหนังหน้า เก่งหนังหน้าเหี่ยวๆ แววตาเสียงด้วย จะได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เร็วๆ อุ๊ย เธอดูสิ อุ้ย พระอาทิตย์ขึ้นสวยมาก เกิดมาฉันก็เห็นทุกปีเลย เออ นั่นแหละ ไม่ต้องไปถึงภาคเหนือค่ะ อยู่ภาคอีสานบ้านเราก็มีหมอกลงแลงเนาะ ดื่มกาแฟยามเช้าเนี่ย หมอกแบบนี้เธอ บรรยากาศนะ ความสุขเลย เขาเรียกว่าสวรรค์บ้านนาเลยค่ะ อุ้ย เขาตื่นแต่เช้า บ่ตื่นบ่ได้ดอกเธอ แม่บ้านเขาก็จ่มนะเธอ แต่ละคนเขาเอาข้าวมาเทยามเช้านี่ รถบรรทุกเขาเกี่ยวเสร็จแต่เมื่อวานเนี่ย เขาจองที่กันนะคุณ ตรงนี้นะ เขาจองไว้เลยค่ะ จองถนนเส้นนี้ ไม่มีรถผ่านเธอ มันเป็นถนนลับแลบ้านฉัน ฟังนะ หูตึงปะนี่ เออ ฉันบอกว่าถนนลับแล ถนนลับแลเบิร์ โอ้ย มัน โอ้โห บรรยากาศได้มากเลยแม่ ดูด้วยความสุขนะคุณนะ เมมด้วยความสุขเด้อ โอ้โห ทำไมมันสวยอย่างนี้นะเธอ ถ้าเอากาแฟมากินคงกินกาแฟหมดกล่องเลยค่ะ สวรรค์บ้านนาของแท้ค่ะ บรรยากาศดีมากเลยคุณ ที่นี่อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ สวัสดีเฟซบุ๊ก สวัสดี AI สวัสดีเมตา สวัสดีครีเอเตอร์ทั่วโลก ฮัลโหล ฮัลโหล เวิลด์ ไฮ ชาวเบโล ชาวเบลา นี่ฮาว นี่ฮาว เจ้าบ่ฮาว ข้อยกะฮาว <laughs> นี่